ท่านผู้ชม คุณรังสิมารอดรัศมีซึ่งยืนยันผมเห็นคร่าวๆในทำนองว่ามันผิดนะ อาหารเหลือนี่เอากลับไม่ได้เหรอ
ค่ะ
คุณรังสิมารอดรัศมีอดีตสสประชาธิปัตย์สวัสดีครับคุณรังสิมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีนะฮะ
อ๋อสบายดีค่ะ
ด้วยความคิดถึงครับ
เช่นกัน
เมื่อวานนี้เนี่ยถ้าคุณรังสิมาอยู่เนี่ยเราจะแตกฉานมากเรื่องนี้ในสภาเบอร์ไม่อยู่ในสภาไง
ค่ะ อ๋อเนี่ยไม่พอดีไม่ได้ดูข่าวนะก็เลยมีคนมาถามหลายคนเลยเรื่องอาหารสภาเนี่ยเราก็ยังฝากสสที่ได้เข้าไปนะ
ว่า
ว่าให้ช่วยดูตรงนี้ให้หน่อยให้เข้าที่ประชุมกิจการสภา ว่างบประมาณเนี่ยวันหนึ่ง500,000 บาทเนี่ย
ฮะ
โอ้โฮ
แล้วก็เอาไปทิ้งๆกว้างๆนะแล้วก็บางวันก็โอ้เหลือมากมายบางวันก็ประชุมเนี่ย บางทีเอาอาหารยังไม่มาถึงเลยสภาล่มปิดไปแล้วก็ต้องเสีย คือจะกินไม่กินเนี่ยเสียแน่นอนอยู่แล้ววันละ500,000
อืม
บาท
หมายความว่าวันประชุมเนี่ยวันประชุมสภาจะมีค่าอาหาร500,000ถูกไหมฮะ
ถูกไหมฮะ ใช่ค่ะเขาคิดเป็นรายหัวหัวละ 1,000 บาทต่อวันน่ะ
หัวละ 1,000 ต่อวันก็500คนก็500,000
คุณจะ
บาทถูกไหมฮะ
ใช่แต่ถ้ามีวุฒิสภาวันไหนมีวุฒิสภาก็ อีก
750,000
เป็น 750,000ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้โฮ
งบประมาณอาหารเนี่ยเราก็เลยฝากกับคณะสสชุดใหม่เนี่ยว่าถ้าใครไปอยู่กิจการสภาให้เปลี่ยนแปลง การจ่ายเงินให้กับสสเนี่ยเช่น สมมุติว่ารังสิมาไปเซ็นชื่อ
ครับ
เขาก็จะต้องโอนเงินเนี่ยเข้าในบัตรมันจะมีบัตรประจำตัวสสใช่ไหมคะแล้วเวลา เราก็ลงไปมันจะมีร้านอาหารเดี๋ยวสภาเสร็จเนี่ยจะมีร้านอาหารมากมายเลยก็ให้เขาไปรูดกินเอาวันหนึ่งเนี่ยคุณกินได้ไม่เกิน 1,000 ถ้าคุณกินเกิน 1,000 คุณก็จ่ายเองแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้กิน หรือคุณมาเซ็นชื่อแล้วคุณกลับบ้านเงินนี้จะคืนคลังต่อวันต่อวันเงินเนี่ยจะเหลือมากมายมหาศาลเลยแล้วจะไม่ยุ่งแบบนี้เลย
อ๋อคืออันนี้เนี่ยคุณรังสิมาในสภาชุดที่แล้วได้รับมอบหมายจากท่านประธานชวนถูกไหม
ใช่ค่ะให้ดูเรื่องนี้
ให้ไปหาวิธีการที่จะทำเรื่องนี้ให้มันเป็นระบบระเบียบหน่อย
ใช่ค่ะ
ก็เลยไปคิดสูตรนี้มาให้แล้วว่า
ก็คิดเอาไว้
ไม่งั้นมันจะสูญสลายไป500,000คือ500,000ยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกมีครั้งไหนมาที่มากับครบ500คนเนี่ยคุณรังสิมา
ใช่เข้าใจค่ะคือร้านอาหารเนี่ยยังไงเขาคิดจำนวนเต็มค่ะ แต่ว่าคุณจะมากี่คนก็แล้วแต่จะมาร้อยครึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคิดจำนวนเต็มเพราะมันไม่แน่นอนแต่บางคนเนี่ยมาเซ็นชื่อจริงแต่ว่าเขาก็กลับบ้านก็มีไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเราว่าถ้าเกิดเขาไม่อยู่เขาไม่ได้กินมันก็ต้องคืนคลังถูกไหม อย่างเงี้ยเงินจะเหลือคืนคลังมาก
แต่มันจะไม่เป็นปัญหา
แต่ว่าไม่รู้ว่า
ไม่เป็นปัญหากับร้านอาหารเหรอหรือว่าผู้ที่เข้ามาได้รับงานเนี่ยว่าเขาเตรียมอาหารไว้แต่ถึงเวลาไม่กินเขาเสียไหมอย่างนี้
อ๋อไม่ใช่คืองี้ร้านอาหารต่อไปเนี่ยมันจะมีร้านอาหารอยู่ชั้นล่างเห็นไหมฮะที่สร้างใหม่เนี่ย
อืม
ก็ให้เอาร้านเข้ามาขายเยอะๆให้มีตัวเลือก
อืม
ถูกไหมฮะแล้วมีร้านดีๆเนี่ยเข้ามาเพราะสภาคนหนึ่งต้องเป็นหมื่นๆคนอย่างเงี้ยทำไมเขาจะขายไม่ได้เขาขายได้อยู่แล้ว
อืม อืม อ๋อไม่
แล้วมันไม่มีที่กินนะ
เข้าใจเข้าใจไม่ได้เป็นห้องอาหารสภาแบบที่เป็นอยู่ใช่ไหมเปลี่ยนรูปแบบเลย
คะ ไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนรูปแบบเลยเหมือนกับห้างเลย
อืม
ไอ้ห้างตามห้างเห็นไหมฮะมันจะมีร้านมาตั้งขายแบบนั้นน่ะ
อ่า ฮะ
เราก็ให้สสเนี่ยลงไปกินตามนั้นเลย
อืม
ให้เลือกเอาเลยแต่อันเนี้ยที่เขาเอามาเนี่ยเขาจัดมาให้เราบางทีเราก็ไม่อยากกินก็ไม่กินบางอันก็ไม่อร่อยบางอันก็ปริมาณไม่พอ
อืม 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 อืม
ถูกไหมฮะและอีกอย่างใครกินก่อนก็ได้กินแต่คนที่ทำงานส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้กินเพราะเรามัวแต่อยู่ในห้องสภา
อืม อืม
อยู่ในห้องประชุม
อืม อืม
ไม่นู่นประชุมไม่นี่พอออกมาอาหารก็หมด
ไปขอให้ทอดไข่เจียวประจำเลยเนี่ย
แต่เห็นบอกว่า อะไรนะคะ
ไปขอให้เขาทอดไข่เจียวให้หน่อยประจำเลยอ่ะ
อ๋อค่ะคนที่มากินทีหลังอ่ะจะได้กินไข่เจียว เพราะว่าคนที่กินแรกๆมันก็ขนกลับไปหมดแล้ว
เออ
อีกประเด็นหนึ่งคือบอกว่าขนข้าวกลับบ้านไม่ผิด
อืม
ขนออกไปกินให้ลูกน้องกินไม่ผิดอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ
อืม
คือดิฉันบอกว่าการที่เขาเอามาให้สมาชิกกินเนี่ยดิฉันเคยว่าสสไปทีหนึ่งแล้ว
อืม อืม
เขากำลังนั่งกินอยู่แล้วเขาขนใส่กล่องกลับบ้าน
อืม
ดิฉันก็ปากไม่ดีก็เข้าไปถาม
อืม
ท่านคะท่านคะ ไอ้ที่ใส่กล่องเนี่ยท่านเอาไปไหนเขาบอกเดี๋ยวเอาไปให้แม่บ้านเอาไปให้ลูกกลับจากโรงเรียนจะได้ไม่ต้องหุงไม่ต้องทำกับข้าว
อ่า เออ
บอกท่านคะเนี่ยเขาเลี้ยงเฉพาะสมาชิกนะเขาไม่ได้เลี้ยงทั้งโคตร
เออ
เขาไม่ได้เลี้ยงทั้งโคตรหมายถึงโคตรเหง้าสักหลาดอะไรเงี้ยคุณเอาไปให้กินหมดมันไม่ใช่
อืม
มันต้องเลี้ยงเฉพาะสมาชิกเท่านั้นไม่งั้นสมาชิกก็ไม่พอเพราะสีแต่คนแต่ละคนเนี่ยต่างคนต่างก็หิ้วกลับต่างคนต่างก็หิ้วกลับ
เออ ไม่มัน
ดิฉันมองว่าเนี่ยอันเนี้ยมันลักของหลวงนะ
ไม่มันขนาดนั้นเลยเหรอคุณรังสิมาอันนี้พูดเวอร์ไปไหมเอาที่ถามจริงๆเคยเห็นเลยใช่ไหม
มัน ก็เนี่ยเข้าไปด่าเขามาเขาเลยเกลียดเราเนี่ย แต่เรารับไม่ได้ไงว่ามันเกินไปอ่ะเป็นถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เออ
แต่ว่าไอ้ของนิดๆหน่อยๆเนี่ยคุณก็เห็นแกได้อ่ะแล้วคนอื่นเขาไม่มีกินบางคนเนี่ยให้ลูกน้องมาเอาเนี่ยโอ้โหปาดทั้งชั้นเลย
เออ ฮะ
หมายถึงปาดทั้งชั้นหมายถึง ในตู้เนี่ยมันจะมีแช่แบนแช่นมใช่ไหมฮะ
เออ
แช่เป๊ปซี่
อืม
อะไรแฟนต้าอะไรเงี้ย
เออ
พอถึงเวลาก็เอาถุงมาใส่ แล้วก็ปาดทั้งชั้นเนี่ยลงไปในถุงแล้วก็เอาไปตามห้องต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูก
ฮะ หมายถึง นี่สสหรืออะไร
สสบางคนให้ลูกน้องมาเอา
อ๋อลูกน้องมาถึงเอาถุงปุ๊บเปิดตู้เย็นกวาดมาทั้งชั้นลงพรวดลงมาเลยแล้วก็ไป
เนี่ย ใช่ ใช่ใช่แล้วคนหลังก็ไม่ได้กิน ถูกไหมคะเพราะว่าคนนี้คนที่มาแรกๆเนี่ยมันจะเอาใส่ถุงออกไปข้างนอกเพราะฉะนั้นดิฉันจะเสนอไงว่าห้ามเอาอาหาร
เออ เออเออ อืม
ประชุมห้องอาหารเด็ดขาด
อืม
แล้วจะเอาไปให้ตามห้องเนี่ย แล้วตามห้องเห็นได้ข่าวว่าประธานเนี่ยบอกว่าเอาไปให้ลูกน้องตามห้องกินได้
เออเออเออ
เอาอย่างนี้ก็เลี้ยงลูกน้องของสสอีก500คนน่ะ แล้วสสที่ทำงานมันจะได้กินไหม ถูกไหม
อ๋อ
สสที่มันทำงานอยู่มันก็ไม่ได้กิน
คุณรังสิมาก็บอกว่าที่ท่านประธานพิเชษฐ์วินิจฉัยเนี่ยไม่ได้นะ ไม่อย่างนั้นถ้าอนุญาตอย่างนี้เอาแต่ลูกน้องมาอยู่ใน
ไม่ได้ วินิจฉัยอย่างเงี้ยผิด
ตอนนี้เนี่ยสสก็มีห้องทำงานส่วนตัวคนละห้องคนละห้องถูกไหม
ใช่
แล้วเอาลูกน้องมาถึงเวลาปุ๊บมันก็มาขนให้ลูกน้องกินแล้วมันจะเหลือให้สสกินไหมล่ะ
ก็ใช่สิอันนี้ไงก็ถึงที่บอกว่าเห็นบอกว่าท่านพิเชษบอกเอาไปให้ลูกน้องกินได้
อืม
เราว่าเอ้ยถ้าให้ลูกน้องกินได้สสมีฮะ คนหนึ่งไม่ใช่คนเดียวบางคนมาเป็นคันรถ
อืม เออ
ใช่ไหม แล้วมันจะไหวเหรอ
ฮะ
ถูกไหมมันก็ไม่ใช่ไง
ไม่เอาอะไรมา
อันนี้ไม่ได้ค่ะ
เอาพรรคพวกมาเป็นคันรถเลยเหรอ
ไม่ใช่บางคนเนี่ยเขาเอาญาติเอาเขาเรียกอะไรนะเอาคนในพื้นที่เนี่ยมา
เออเออ
สมมุติว่า10 คนอย่างเงี้ย
เออ
แล้วไปอยู่ในห้องรับรองสส
เออ
พอถึงมันก็ไปเอาข้าวที่เลี้ยงสสมารับรอง
อืม
คนของตัวเองที่มาอยู่ในห้อง ของสสแต่ละท่านละท่านเนี่ย
อืม
มันจะพอไหมล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ มันไม่ใช่แต่ถ้าเหลือคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะขนกลับบ้านเหลือต้องบริจาคค่ะ
อืม เอาทำไมเหลือแล้วเดี๋ยวมันทิ้งมันเสียของนะคุณรังสีมา
ไม่ได้เหลือมีคนที่อยากได้เยอะแยะไป
อืม
เหลือบริจาคสิคะ ไม่ให้คนหนึ่งคนใดช่วยกันขนอย่างนี้คนก็ขนกันหมดอ่ะ ถูกไหมเหลือแล้วก็ทำบุญไปบริจาคมีแหล่งบริจาคเยอะแยะเขาก็ทำอย่างนี้มาแต่ไม่มาช่วงหลังๆเนี่ยทำไมมันขนกันมากมายก็ไม่รู้เราก็เป็นสสมา5 สมัยเราก็งงเหมือนกันนะว่าสมัยนี้ทำไมมันเปลี่ยนไปเยอะ
สมัยก่อนนี่มันไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมมาขนกลับเนี่ย
รุ่นเรา มันไม่เป็นอย่างนี้สภาเก่ามันไม่เป็นอย่างนี้ไม่มีใครขนนะ
ทำไมสสอดอยากหรือยังไงอ่ะ
ทำที่เห็นไม่มีใครขน ไม่รู้ว่าไม่ได้มันเปลี่ยนไปแล้วสังคมพ่อแม่เขาสอนลูกยังไงไม่รู้
โอ้ย
มันบอกไม่ถูกอ่ะ คือในความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะมันควรที่จะเสียสละเอาไปบริจาคไม่ใช่ว่าแต่ละคนก็ขนกันกลับขนกันกลับขนกันกลับอย่างเงี้ย มันดูหมดศักดิ์ศรีมากเลย
อันนี้ไม่ใช่การเมืองใช่ไหมเพราะว่าเราศึกษาเรื่องนี้มา ต้องห้ามขนกลับเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะมาขนตั้งแต่ยังไม่ทันเลิกประชุมขนกันใหญ่เลยขนกันใหญ่เลย
อันนี้ไม่ใช่การเมืองนะคะรังสิมาเนี่ยต่อสู้เรื่องนี้มาตลอดที่อยู่สภา
อืม อืม
และไม่ได้นี่ก็ยังไปฝาก พวกสสด้วยว่าให้ไปอยู่กิจการสภาเนี่ยให้เสนอแบบไหนแบบไหนเงินถึงจะเหลือคืนคลัง
อืมอืม
จะทำแบบไหนถึงจะไม่มีการขน
อืม
เราก็ไปศึกษามา เราเนี่ย คือท่านชวนได้มอบเราเมื่อสมัยที่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
เราไปยืนเฝ้าเนี่ยเราเห็นและปัญหาอย่างนี้อย่างนี้เราก็พยายามแก้อีกประการหนึ่งคือที่สูญเสียมาก
อืม
เงินในเกี่ยวกับค่าอาหารเนี่ยอันที่หนึ่ง คือเรื่องกรรมาธิการ
อืม
แต่ละคณะเนี่ยก็จะมีเงิน
อืม
ให้อาหารค่าอาหาร
อืม
วันใช่ไหมฮะที่ประชุมแต่ละคณะ
ทุกวัน ฮะ
แต่ว่าเราไม่เห็นด้วย
อืม
คือบางคนเนี่ยเป็นสองคณะ
อืม
สภาใหญ่อีกคณะหนึ่งใช่ไหมก็เป็นถือเหมือนกับเป็นสามคณะถูกไหม
อืม อืม
เพราะว่าสสเนี่ยมันมีอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไปประชุมกรรมาธิการอีกสองคณะ อย่างเช่นวันนี้คุณเป็นกรรมาธิการงบประมาณ
อืม
เขาก็จะมีจัดเลี้ยงของงบประมาณอีกต่างหาก
อ๋อเป็นคณะ
อย่างดีหรูเลย
เอองบประมาณนี้มันคณะใหญ่50 กว่าคนไง
ใช่อันนั้นก็จะจัดต่างหากอีก <coughs> ใช่ไหมฮะ
มีจัดเลี้ยงให้ต่างหากอีกเหรอ
ใช่ใช่และสมมติคณะกรรมาธิการแต่ละคณะเนี่ย35คณะเนี่ย
โอ้ อืม
ก็จะมีงบกินกลางวันอีกแต่นี่คนคนเดียวกันเนี่ย มันจะเบิก3ที่4ที่เลย ถูกไหมฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเนี่ยมันจะซ้ำซ้อน
อืม
เราก็เสนอว่าเวลามีประชุมกรรมาธิการเนี่ยให้คณะกรรมาธิการเนี่ยมากินที่ห้องประชุมใหญ่
อืม
ไม่ให้ไปแยกอีกเพราะฉะนั้นมันจะเบิกทุกห้อง
อืม
คนเดียวกันแล้วมันกินมื้อเดียวอ่ะมันกินครั้งเดียวอ่ะแต่มันเบิก3หน4หนเนี่ยมันจะต้องไปพิจารณาเรื่องการเบิกซ้ำซ้อนด้วยงั้นเงินมันจะสูญเสียมากมายเลยของสภาเนี่ยประเทศชาติมันสูญเสียเงินเยอะฮะ
อืม อ๋อ อืม อืม โอ้
แล้วก็หิ้วกันอุตลุดไปหมดห้องนี้แจกก็เอาไปห้องนี้แจกก็เอามาห้องนี้บางคนถือ3ถุง4ถุงถามทำไมวันนี้ได้อาหารเยอะเขาบอกเขาเป็นหลายห้อง
อืม อ่ะฮะ
เป็นหลายคณะ คณะนี้แจกก็เอามาคณะนี้แจกก็เอามาแล้วก็ไปกินห้องประภาใหญ่อีกเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นงบมันสูญเสียใช่ไหมเพราะมันคนคนเดียวกันในเวลาเดียวกันกินหลายที่เนี่ยเบิกซ้ำซ้อนเนี่ยมันก็ไม่ใช่อ่ะ
อ่ะ อืม เออ
เนี่ยถึงได้ต้องฝากสภาไงว่าคุณจะต้องไปหาแนวทางการแก้ไขเราก็เลยไปคิดมาว่าถ้าสภามันเปิดแล้วมันมีฟู้ดคอร์ทอย่างเงี้ยนะแบบห้างเนี่ย
อืม อืม อืมอืม อืม
คุณเดินไปกินเลยเพราะฉะนั้นมันจะไม่ซ้ำซ้อนแล้วคุณกินไม่หมดเงินเหลือปิดสภาปั๊บวันนั้นปั๊บเงิน คุณไม่สามารถรูดต่อได้แล้วเงินอันนั้นจะตัดเลยรายวัน
อ่า
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้มันเขียน
อันนี้คือ อันนี้คือเปลี่ยนระบบเลยเปลี่ยนระบบเลย
ใช่ใช่
มันเอาเหมือนกับว่าต่อไปไม่ต้องมีห้องอาหารเข้าไปนั่งกินฟรีกันแล้วไม่ต้องแล้ว
เดิม
ต่อไปใครมาเซ็นชื่อเงินเข้า1,000โควต้า1,000ถูกไหม
ไม่ต้อง
แล้วคุณจะไปกินทำข้างล่างเหมือน
ใช่ใช่
food court ร้านดังๆมาตั้งเลย อยากจะกินอะไรก็เข้าไปกินแล้วเหลือเท่าไหร่ก็คืนคลังใครไม่มา 1,000 ก็ไม่ต้องเอางบประมาณก็ไม่ใช่วันละ 500,000
ใช่ ใช่ ใช่เพราะ ไม่ได้ไม่ต้องเอาใช่ ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ไม่ต้องปัญหาเรื่องซ้ำซ้อนคุณก็ได้1,000นั่นแหละเพราะคุณก็กินได้ครั้งเดี่ยวนั่นแหละ
แล้วคนกินไม่หมด ใช ถูกต้องแหมคุณสรยุทธ์นี่หัวไวมาก
อ้าว คือเพราะฉะนั้นนี่มันจะแก้ปัญหาเลยถูกไหม
ใช่อันนี้แก้ได้เลยค่ะแล้วเงินใช้ไม่เยอะด้วยเพราะสสบางวันนะมาอย่างวันพฤหัสเนี่ย
อืม อืม
มาเซ็นชื่อปั๊บกลับบ้านเหลืออยู่เฉพาะคนพูดน่ะไม่ถึง 100 คนอย่างเงี้ยเงินคืน
อืม อืม
4-5 แสนละต่อวันถูกไหม
เออเออ
เพราะคุณเซ็นชื่อเสร็จคุณก็กลับบ้านเลยมาให้ครบองค์ประชุมแค่นั้นเอง
อืม อืม
ถูกไหมล่ะ
อืมอืมแล้วก็จะไม่เกิดปรากฏการณ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้สูญเสียเนี่ย
สูญเสียมากเลยนะอย่างเงี้ย
ใช่มันต้องมีแนวทางการคิดใหม่แล้วเดี๋ยวนี้การคิดแบบใหม่ๆว่าเหลือทิ้งบูดอะไรเงี้ยโลกร้อน
อืม
คนอื่นเขารับบริจาคสมัยก่อนเขาเอาไปบริจาคเยอะแยะ ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เหลือแล้วขนเหลือแล้วก็ขนใครมือยาวสาวได้สาวเอาบางคนนั่นน่าเกลียดมากเลยขนทั้งวันเลยให้ลูกน้องมารอปากประตูพอขนไปประตูนี้เอาเสร็จเอาย้ายประตูซ้ายเดี๋ยวกลับไปย้ายประตูขวาอีกโอ้โหเห็นแล้วสมเพชจริงๆเลย
นี่คุณรังสิมาไปเฝ้าดูขนาดนั้นเลยเหรอ
มัน โอ้เฝ้าทุกวันก็ในชวนมอบหมายเนี่ยเฝ้าทุกวันแล้วก็ไปด่าเขาแทบทุกวันจนเป็นศัตรูกับพวกนี้ <laughs> หลายคนแล้วเพราะว่าไปว่าเขาไงว่าท่านทำอย่างนี้ไม่ถูกนะเราเป็นผู้แทนราษฎร
เออ
สีเขาเอามาให้สมาชิกกินเขาไม่ได้เลี้ยงทั้งโคตรไม่ได้เลี้ยงทั้งตระกูล
เออ เออ เออ
คิดอย่างนี้ไม่ได้แค่คนงานคนขับรถแม่บ้าน
เออ
มันไม่ถูกอ่ะเพราะถ้าคนคิดอย่างนี้หมดเนี่ยสภาเขาไม่มีอาหารให้คนที่ทำงานกิน
เออ เออ
เพราะคุณไม่เข้าไปประชุมคุณก็นั่งแต่คนอย่างเดียว แต่บางคนก็น่าเกลียดจริงๆอ่ะ
เออ
ห้องประชุมไม่เข้าอ่ะนั่งอยู่แต่แถววนเวียนวนเวียนอยู่แถวห้องอาหารเนี่ยแล้วก็ให้ลูกน้องมาขน แค่อาหารคุณยังเห็นจะได้เลยอ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
ไอ้ที่พูดนี้ เขาสอบตกไหมอ่ะ
ตกหมดเลยไอ้พวกที่เนี่ยเขาตกทุกคนเราดูแล้วไอ้คนไหนที่มันนักขนทั้งหลายเนี่ย
เออ
เราก็ยังสบายใจว่าสมัยเนี้ยคงยังขนน้อยลงอ้าวคนรุ่นใหม่มาเอาขนอีกแล้ว
เอา
คือการทำแบบนี้มันอยู่ที่สำนึกของแต่ละคนนะ
อืม
มีความละอายไหม
อืม
พ่อแม่สั่งสอนมาเป็นยังไง
เอาไปว่าเขาพ่อแม่ไม่สั่งสอนอีกเอา
นะพ่อแม่เลี้ยงดูลูก อ้าวก็ใช่พ่อแม่ไม่สั่งสอนมาไงว่า
อุ้ย
ของหลวงเนี่ยไม่ควรเอามาเป็นของตัวเอง
อืม
แล้วก็อีกอย่างคืออย่าเห็นแก่ได้
อืม
ต้องเสียสละเราเป็นผู้ หามาเนี่ยเราต้องเสียสละอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่นี่คุณก็มาหวังก็ได้อีตรงนี้มันไม่ใช่ไง
อืมอืม
เนี่ยมันส่อสันดานให้เห็นเลยว่าเล็กๆน้อยๆคุณยังเอาเลยแล้วคิดดูสิอะไรที่มันใหญ่กว่านี้งบประมาณอะไรที่มันมากกว่านี้คุณจะไม่เอาเหรอ
โอ้โห เดี๋ยวนิดหนึ่ง
ใช่ไหมเนี่ย
สมมติกรณีอย่างกรณีที่เป็นข่าวผมไม่เอ่ยชื่อ ข้าวถุงแกงจืดผักดองถุงหนึ่งน้ำพริกถุงหนึ่งแล้วแกงอีกถุงหนึ่งกลับบ้านไปกินคนเดียวอย่างนี้ก็ไม่ได้เหรอ
ถ้าผ่อนผันอย่างนี้ได้ทุกคนก็เป็นแบบนี้หมดนะสิถูกไหมคะ เราต้องมีมาตรการเลยคุณไม่กินคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาออก คุณจะกินคุณต้องกินที่นี่ต้องไม่ให้เอาออกจากห้องอาหาร
อืม
เพราะว่าไม่รู้ไหมดิฉันมองนะหนึ่งพอเอาออกไปแล้วเนี่ยขยะนี่เต็มไปหมดเลย
อืม
อันที่สองแมลงทั้งมดทั้งแมลงสาบทั้งอะไรอาหารบูดเหม็นเน่าเนี่ยดิฉันก็ ไปเชิญเจ้าหน้าที่มาว่าเนี่ยให้มาเก็บขยะตรงนี้หน่อยเพราะเอาไปแล้วกองเนี่ยมันกองเต็มไปหมดถุงเถิงน้ำไหลเหม็นมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูก็มานั่นน่ะเดี๋ยวหนูก็มาน่ะนะ
ก็ใช่ทั้งหนูทั้งแมลงสาบนะมันก็เข้ามาเต็มหมดเพราะเอาไปกินแต่ละห้องไงเพราะนั้นสภาต้องมีมาตรการไม่ให้เอาอาหารออกจากห้องอาหาร
อืม อืม อืม
เพราะมีอาหารมีห้องอาหารแต่คุณไม่ยอมมากิน
อืม
คุณเอาออกไปข้างนอกเพื่อที่จะใส่ถุงไปเลี้ยงคนนู้นคนนี้ด้วยเนี่ยมันไม่ใช่ไง
เออ เออเออ
ถ้าเอาออกไปข้างนอกอะลูกน้องคนขับรถคนติดตามอะไรก็ได้กินหมด
อืม
แต่ว่าอาหารเนี่ยเขาเลี้ยงเฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น
อืม อืมอืม
ไม่ได้เลี้ยงคนติดตามไม่ได้เลี้ยงเลขาไม่ได้เลี้ยง แขกที่มาของสสแต่ละท่าน
อืม อืมอืมอืม
คุณก็ไปหาไปกินข้างล่างสิมันมีร้านอาหารนี่ไม่ใช่มาขนอาหารข้างในเนี่ยออกไปข้างนอก
อืม
แล้วเวลานี่ดิฉันก็ไม่ได้เข้าข้างร้านอาหารนะ
อ่า
เวลาไม่พอคุณก็ไปด่าเขา
อ่า
ว่าเขาจัดอาหารไม่พอ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันพอแต่ไอ้คนที่มันขนออกเนี่ยมันตักไปอ่ะมันก็เอาไปเผื่อลูกน้องเลขาคนติดตามคนรถอะไรเงี้ย
เออ
ก็บอกว่าเลี้ยงหมดทั้งโคตรไงมันเลยไม่พอ
ไม่คุณยังสมาเคยเห็นเลยเหรอหอบพลุงพลังพอดักประตูนี้ไปออกประตูนั้นเข้าประตูนี้อาหารก็มาส่งไปมันเข้าก่อนเลย
ใช่ไหมคะ โอ้ นี่ไง ก็นี่ไงก็นั่งเฝ้าอยู่เห็นทุกอย่างถึงได้พูดเนี่ยเราเป็นคนพูดตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
อืมอืม
เราไม่ได้ไปใส่ร้ายใครใช่ไหมฮะท่านสรยุทธ์ก็รู้
อืมอืม เออเออ
ว่าเราเป็นคนยังไงเมื่อในชวนสั่งให้เรามานั่งเฝ้าเราจะได้มาดูแล้วเราจะได้มาหาแนวทางการ
ฮะ อืมอืม
แก้ไขปัญหาไงเนี่ยเราก็ได้แนวคิดแล้วเราก็เลยเสนอไปแต่บังเอิญสมัยนี้เราไม่ได้เข้าไปเราก็ไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปพูดถูกไหมแต่เราก็ได้ไปฝากเขาแล้ว
โอ้ อืม ไม่แต่อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละเป็นประโยชน์เพราะว่ามันเสียหายนะ วันประชุมวันหนึ่ง500 คน500,000 บาทคนละพัน
ค่ะ ถ้ามีสว
ประชุมสัปดาห์ละ2 วันนี้ก็ต้องมีละพุธพฤหัสถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีประชุมการบรรณาธิการซ้อนกันในวันประชุมหรือวันอื่นอีกการบรรณาธิการกี่คณะก็มีงบอีกวันไหนประชุมร่วมรัฐสภา
อ่า อ่า
750,000 ต่อวัน อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันเพราะฉะนั้นเปลี่ยนระบบใครมาเซ็นชื่อเข้าประชุมเงินให้1,000และถ้ากินไม่หมด
อ่าฮะ
ก็คืนคลัง
อ่า
ใครไม่มาเซ็นชื่อเข้าประชุมก็ไม่ต้องได้1,000เงินก็ไม่ต้องเสียแล้วก็ไม่ต้องให้ร้านเขาไปเตรียมอาหารมามากน้อยคำนวณไม่ถูกก็ตั้งร้านรวงทั่วไปทำไมสสจะกินกับชาวบ้านทั่วไปไม่ได้ก็ลงไปกินในร้านอยากจะกินอะไรก็กินโควต้า 1,000ไม่กินกินไม่หมดก็คืนคลังมันก็ง่ายดีนะ
อ่า อ่า อ่าฮะ อ่า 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 เออใช่
เออ
อ่ะเนี่ยถูกต้องเลยถ้าทำอย่างนี้ได้ถูกต้องเลย
เออ
แต่ตอนนี้ไม่รู้สภาเขาจะทำหรือเปล่านะเพราะว่าแต่ถ้าเราอยู่เนี่ยเราจะไฟท์ให้มากเลยอันเนี้ยเพราะเงินเหลือเยอะมากเงินต้องคืนคลังได้เยอะมาก
อืมอืมอืม
ค่ะ
น่าเสียดาย
ถึงบอกว่าฝากสื่อด้วยกันแล้วกันว่าช่วยพูดกันหน่อย
อืมอืม
นะมันจะได้
ตอนนี้
ปรับปรุงอ่ะเพราะว่ามันน่าเกลียดมากอ่ะ
อืมอืมไอ้คราวก่อนที่ขึ้นมาอันนั้นเรื่องจริงจังใช่ไหมที่บอกว่า เนี่ยมันหอบของกันกลับเนี่ยนะคะท่านประธานคะ เนี่ยดิฉันเนี่ยเหลือแต่ไข่เจียวกับข้าวอะค่ะมันเรื่องจริงใช่ไหม
อ๋อใช่ก็พอเราไปกินมันไม่มีเขาเลยต้องทอดไข่เจียวมาให้เรา
เออ
เพราะว่าเรามัวแต่แบบอภิปรายอยู่ในสภาไง
อืม
แล้วเราออกมาไม่ได้เราต้องรอคิวใช่ไหมพอกว่าจะพูดเสร็จเนี่ยมันก็เลย
อืม
เนี้ย
เออ
พอเรามาเสร็จหมดไปแล้วไม่ได้กินแล้ว
อืม เออ
มันแล้วหลายคนเนี่ยต่อคิวกันไข่เจียวทั้งนั้นเลยเพราะคนที่ออกมากินทีหลังเนี่ยคือคนที่รอคิวพูดทั้งนั้น
โอ
ใช่ไหม้
โอ้โอ้
ได้พูดเนี่ย
อืมอืม
มันก็จะวนเวียนอยู่แถวๆนั้นแหละเพราะว่าบางคนไม่เคยอ้าปากในสภาเลยนะอ่ะคุณไปดูได้
อ่า
ไม่เคยพูดเลยแต่ว่าอยู่แถวนั่นน่ะบางคนเนี่ยเป็นที่ลืออะไรเนี่ยลือชื่อเลยอ่ะ
อืม กิน อืม
พูดปั๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าชื่ออะไร
เออ
คนไหนที่มีพฤติกรรมแบบเนี้ยเพราะทุกคนเห็นหมดเขาทำแล้วก็ไม่มียางอายเลยอ่ะมันแย่นะ
คือวันวันไม่เคยอภิปรายเลยไม่เคยเห็นห้องประชุมที่จะเป็นเรื่องเป็นราวนอกจากเวลาต้องนับองค์ประชุมแต่ถึงเวลามาซ่องสุมเอามารวมตัวมาอยู่กันแถวแถวห้องอาหารคอยเข้าคอยออกตรงนั้น
ใช่แล้วก็ให้ลูกน้องมาคอยรับ มันน่าเกลียดอ่ะคนเนี่ยก็มาสะกิดให้ดูกันแต่เขาก็ไม่มียางอายอ่ะเนาะคือเขาเป็นเรื่องปกติของเขาไปอ่ะเขาก็ขนไป
อืม อ๋อ ไปสะกิด นี่เธอเราไปดูอีตานั่นสิเห็นไหมเนี่ยมันดูมันมาจ้องเนี่ยอะไรประมาณอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้ทุกคนเห็นกันก็เป็นที่แบบชินตาไปแล้วอ่ะ
โอ
พูดเขาก็ไม่มีไอ้นั่นเลย
้ อืมอืมอืม
แบบไม่กลัวไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะ
แล้วแถมบางทีเนี่ยไปด่าเจ้าหน้าที่ห้องอาหารด้วย
เออ
เขาก็มาฟ้อง
ว่า
ว่าให้ใส่ถุงแล้วพอลาทำช้าเงี้ย ก็ไปด่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ดูรับแล้วคือดูพฤติกรรมแล้วบางทีรับไม่ได้อ่ะ เพราะว่า มันแย่นะเอาพูดกันจริงๆว่ามันแย่
อ่ะ
ถึงได้พูดไงว่า
ท่านประ อืม
คนพวกนี้พ่อแม่เขาสอนมายังไงไม่รู้อ่ะ ไม่สั่งสอนให้มันกลายเป็นคนที่เสียสละเลยอ่ะมี
เออ
แต่ความอยากได้
เออ
แต่บางคนก็พูดบอกว่า
ท่าน อืม
สงสัยที่บ้านเขาไม่มีกินมั้งพอเขาได้เข้ามาเขามาเห็นที่นี่อาหารมีให้เลือกเยอะเขาก็เลยแบบไม่เคยกินมาก่อนก็เลยขนอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดหัว
อืม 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 ไอตอนนี้
บางคนก็รับไม่ได้เหมือนกัน
ผมเห็นจากคลิปนะเพราะชาวบ้านสื่อมวลชนขึ้นไปไม่ได้ห้องอาหารมันเหมือนคล้ายๆโรงแรมอ่ะมันก็จะมีอาหารมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วถึงเวลาก็กินไม่หมดเขาก็ต้องทำมาเผื่อทุกวันนี้นะสมัยคุณรังสิมาก็ใช้แล้วคงคล้ายๆกันแบบเนี้ยถูกไหม
ใช่ ใช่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 ค่ะ
แต่ยุคนั้นมันพอเวลาอภิปรายเสร็จเฮ้ยมันเกลี้ยงเลยเหรอวะอะไรอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ยุคนี้หรือยุคที่แล้ว
ยุคที่แล้วสิ
อ๋อยุคที่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกินอยู่ในนั้นแต่อาหารเนี่ยเขาจะมีมากกว่านี้เขาจะมีตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย
โอ้แต่ตอนนี้เนี่ยมันเหลือไงตอนนี้คุณรังสิมาก็ยืนยันว่าเอาออกไม่ได้เหลือก็ไปบริจาค
ค่ะ เหลือก็ต้องเอาไปบริจาคแต่ไม่ใช่คุณบอกว่าเหลือแล้วคุณต่างคนต่างขน มันอ้างอย่างนี้ไม่ได้มันจะอ้างเพราะว่าถ้าอ้างแบบนี้เนี่ยบางทียังไม่ทันเหลือแล้วคุณก็อ้างว่าเนี่ยเขาเหลือแล้วคุณก็ออกไปแต่จริงๆมันยังคนไม่กินก็มีตั้งเยอะ
แล้วเหลือแล้วมันตอนนั้นมันกลางคืนเนี่ยเอาไปบริจาคที่ไหนมันไม่มีที่ให้นะเดี๋ยวของเสียบูดนะ
จะ โอ๊ยทำไมจะไม่มี มีโรงพยาบาลก็มี
อืม
สถานต่างๆเนี่ยที่เขาเลี้ยงอยู่ทุกวันเนี่ยทำไมเขาเลี้ยงได้ล่ะ
อืมอืมเออเพราะฉะนั้น
คนเนี่ยถ้าพูดถึงกันจริงๆอะนะ
อืม
น่าจะมีมูลนิธิเนี่ยนะมารับไปเลย
อืม
ประสานมูลนิธิเลยที่เขาแจกคนเล่ร่อนอะไรๆเนี่ยกลางคืนเนี่ยมีคนวิ่งแจกเยอะแยะ
อืม
ถูกไหม
ไม่ต้องไปด้วยซ้ำเขาจะมารอรับถึงสภาเลยถูกไหม
ถ้า เขามารับเลยเนี่ย มารอรับที่สภาเลยโทรตามกิ้งเนี่ยเขาจะมีคนมาเอาเลยแต่อันนี้มันมาอ้างแบบนี้ไม่ได้ว่ามันเหลือเลยเอาออกไปต่างคนต่างก็บอกว่าเนี่ยมันเหลือก็เลยเอาออกแต่จริงๆเนี่ยเขายังไม่ได้เลิกประชุมเลยคุณขนกลับบ้านแล้ว
อืม อืม อืมอืม
อันนี้มาประเด็นเนี้ยคือประเด็นสำคัญ
อืม อืมน่าเสียดายคุณรังสิมาน่าเสียดายที่ไม่ได้เข้าสภานะจริงๆนะอยากให้มาลุยเรื่องนี้
แต่ถ้ามันปิด นะ อ๋อนี่ก็ฝากเข้าไปค่ะเนี่ยก็ยังเป็นห่วงเรื่องนี้อยู่ว่ามันเสียดายงบประมาณ แล้วก็เลยฝาก
อืม
พวกสสที่ได้เข้าไปวันนั้นก็ไปฝากคุณวิทยาแก้วพาราไดประธานวิป
อืม อ๋อ ฮะ
ใช่ไหมฮะว่า
อืม
ช่วยไปเป็นให้ทีเหอะแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาเนี้ยให้ทีเงินจะเหลือเข้าแผ่นดินเนี่ยเยอะ
อืม
เหลือคืนคลังเนี่ยเยอะถ้าทำระบบเราเนี่ยแล้วจะไม่ยุ่งยากแล้วก็จะไม่เหม็น
อ
ในสืภาด้วยคือ
ม อืม
ไม่ต้องขนแล้วไปตามห้องต่างๆเนี่ย
ครับ
ทั้งหนูทั้งแมลงสาบใช่ไหมทั้งมดทั้งอะไรเนี่ยขยะนี่ล้นไปหมดแต่ละห้องแต่ละชั้น
ครับ อืมอืม ครับ เออ เออเออ
เพราะมันบูดไงน้ำมันไหลอ่ะเพราะว่าอาหารมันเยอะอ่ะมันไม่ควรไงมันไม่ควรเอาออกนะ
เข้าใจ อ่ะ ได้ ใช่ครับ อ่ะแต่ว่าถ้าถามผมผมเห็นด้วยกับคุณรังสิมาที่คิดสูตรเอาไว้นะ
ค่ะ
เป็นเอาเงินเข้าบัตรเลยเดี๋ยวนี้สมัยนี้แล้วก็ใช้ก็ใช้ไม่ใช้ก็คืนทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
แล้วไม่ได้มาก็ไม่ต้องได้ถูกไหมฮะ มันไม่ต้องอย่างน้อยแต่ละวันเนี่ยไม่ใช่500,000อยู่แล้วอ่ะ
ใช่ถูกต้องไม่ต้องเสีย อ่าฮะ
เออ1,000ก็ถือว่า1,000ก็โอเคไหม1,000
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
คือ 1,000โอเคเพราะว่ามันกิน3 มื้อ4 มื้อทั้งกลางคืนอีกถูกปะ
อืม อืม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 
ถ้ามันมีประชุมอ่ะ
ครับเข้าใจเออแล้วตอนนี้ไม่ได้รับเลือกตั้งแสดงความเสียใจด้วยไปขายหอยหรือยัง
ค่ะ อ๋อกำลังทำเดินเรื่องอยู่ค่ะไปเรื่องอย.เรื่องฮาลาลค่ะเพราะว่า
อืม
กำลัง ดำเนินการ <laughs> ขั้นตอนยังไม่เสร็จค่ะ
อ๋อแล้วยังจะอยู่ในการเมืองไหมหรือว่าวางมือแล้วไปขายหอยอย่างเดียวแล้ว
ต้องให้ถูกกฎหมายก่อนค่ะ ก็ตอนนี้ พักอยู่ค่ะแต่ว่าเห็นหัวหน้าท่านวีรพันธ์บอกว่าจะให้ไปช่วยงานแต่ว่าไม่รู้ว่าไปช่วยทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วอ่ะ เรื่องการเมืองเพราะว่า
อันนี้เรื่องจริงน้องไบร์ทคุณรังสิมาเคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดไม่รับเลือกตั้งเพราะตอนนั้นย้ายพรรคจากประชาธิปัตย์มารวมไทยสร้างชาติฟังเสียงประชาชนแต่สุดท้ายไม่รับเลือกตั้งบอกถ้าสอบตกจะไปขายหอย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หอยอะไรนะ
หอยแมลงภู่นะคะหอยดอง
ฮะ ยัง
หอยอะไรนะ
หอยดองค่ะหอยแมลงภู่
หอยดอง
อ๋อหอยแมงภู่ดองอย่างนั้นใช่ไหม
อา
ใช่ใช่ค่ะแต่เราทำแบบชนิดฟีดไดอะค่ะทำแบบเอาอบแห้งแบบคล้ายๆ
อ๋อ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเงี้ยมีเครื่อง ใช้ใบมะกรูดพริกสดหอมแดงเนี่ยอบแห้งพอเราจะกินใช่ไหมคะเราก็ฉีก
อ๋อ
ไอ้เครื่องปรุงใส่แบบมาม่าเลยแล้วก็เอาน้ำใส่น้ำเย็นธรรมดาเนี่ยคนแล้วก็กิน
ฮะ
อ๋อ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็กลายเป็นหอยดองออกมาเลยใช่ไหมคะเป็นน้ำๆที่ทาน
ใช่ มันก็กลับมาคืนสภาพเดิม
อ๋
อันนี้มันเหมาะ
อ๋อ
อ
สำหรับส่งออกใช่ไหมเพราะต่างประเทศเนี่ยเขาอยากกินแต่เขา
อืมอืม
เอาไปไม่ได้ค่ะเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าการขนส่งอะไรเงี้ยมันลำบาก
ใช่
แต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้ไปได้ทั่วโลกเลยแล้วก็
อืม
สามารถ กินได้สะดวกเพราะมันมีเครื่องปรุงพร้อมเลยแค่เอาน้ำกินน้ำเย็นที่เรากินนี่แหละใส่คนคนมันก็พองมาเหมือนเดิมเหมือนมาม่านั่นแหละค่ะ
อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ
คล้ายๆกัน
อ่ะเดี๋ยววันไหนแวะไปแล้วขอดูหน่อยนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะฮะ
แล้วเดี๋ยวถ้าได้แล้วจะเอาไปฝากที่สาว
<laughs> อ่ะแล้วด้วยความระลึกถึงวันนี้ขอบคุณมากที่มาให้ข้อมูลนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
อ๋อค่ะค่ะขอบพระคุณระลึกเช่นกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณรังสิมารอดรัศมีต้องไป
ค่ะ
ฟังแล้วตกใจนะ
500,000 บาทต่อวัน
ไม่แล้ว ประมาณว่าไม่รู้พ่อแม่สั่งสอนไม่ยังไง ฮะ
อืม
เป็นความดุเดือดกันพอสมควรเนี่ยต้องไป
ค่ะ ออกบางคนหิ้วหลายถุงบางคนขนกันทั้งวัน
1,000เยอะไป4 มื้อ ถ้าคนทำงานก็4
อ๋อ
มื้อ
เช้ากลางวันเย็นแล้วก็มีตอนค่ำด้วยไงคะตอนกลางคืนด้วยถ้าเลิกดึกใช่ไหมคะ
เอออ่ะ